อนิจจาวัฏสังขารัง อุปาทวยะธัมมิโน อุปาชิตวานิโรชันติ เตสังโวปัสโมสุโข สัพเบสตามารันติจา มารินสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมเอกสังสโย เก็บไปวันนี้ ลูกหลานของคุณตาบุญตาบัวละพาคุณยายบางบัวละพา แล้วก็ ลูกหลานคุณแม่ จันศรี มุกกัง ก็ได้มา ทำบุญอุทิศกรรมบังสกุล อุทิศไปให้แก่ บิดามารดาผู้ล่วงลับไปแล้ว เชื่อมั่นว่าท่านได้ทราบด้วยญาณวิถีใด ถึงลูกหลานที่อยู่ข้างหลัง แม้ท่านจากไป อัน ในสู่ภพชาติใหม่แล้วแต่ลูกหลานที่อยู่ ข้างหลัง ก็ยังไม่ได้ลืมเลือนผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นผู้ที่มี เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงตระกูล เมื่อมีโอกาสก็ยัง หมั่นทำบุญอุทิศ ไปให้แก่ท่านผู้ล่วงลับไปอย่างนั้นท่านย่อมภูมิใจอย่างยิ่งที่ว่ามีพวกเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นมิตรอย่างแน่นอน เหมือนกับคนโบราณ คนโบราณก็จึงมีข้อเปรียบเทียบไว้ ในงานศพ เขาก็จะมีถ้วยเกลือไว้ ให้คนที่เข้าไปในร่วมในงานศพนั้น เอานิ้วเหลือไปแตะเกลือแล้วก็มาแตะที่ลิ้นตัวเอง ก็เป็นกุศโลบายในการสอน ว่าเมื่อผู้ที่ท่านตายไปเนี่ยเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ถ้ามีความสนิทสนมรักชอบ สนิทสนมกับเรามากมากน้อยอย่างไร แม้ท่านจากไปแล้ว ก็ให้ยังคงเส้นคงวาให้มีความรักมีความเมตตามีความสนิทสนมอย่างนั้นเปรียบประดุจเหมือนเกลือจะไปอยู่สถานที่ใดหน้าแห่งหนตำบลใดเกลือนั้นก็ยังคงความเค็มไว้ อย่างไม่จืดจางเลย เพราะฉะนั้นแม้จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติไปก็ตามแต่ในขณะที่ยังอยู่ ได้มีความสนิทสนม มีความรักมีความเมตตาต่อพวกเราอย่างไรแม้ท่านจากไปก็พวกเราก็ยังให้คงความรักความเมตตาความปรารถนาดีอยู่อย่างเดิมเปรียบประดุจเหมือนเกลือที่ยังรักษาความเค็มไว้ฉะนั้น นี่แหละเป็นกุศโลบาย ของคนโบราณที่จะสอนคนรุ่นใหม่ไว้ ไม่ใช่พอตายจากไปแล้วก็จากไปลืมเลือนไป หรือเป็นความกลัวเป็นความรังเกียจขึ้นมาทันทีอันนั้นมันไม่ใช่มันไม่ถูกต้อง ความถูกต้องก็คือให้รักษา ไว้อย่างสม่ำเสมอในความรักในความเมตตาต่อกันความปรารถนาดีต่อกันต้องเป็นอย่างนั้น โดยเฉพาะในด้านจิตใจนั้น เป็นภาษาธรรมชาติภาษาใจนั้นสื่อถึงกันหมด เมื่อเราอุทิศเราก็นึกด้วยพลังจิตพลังใจของเราแหละ นึกอุทิศบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้กระทำบำเพ็ญด้วยกายวาจาใจนั้นทั้งอดีตและปัจจุบัน เพื่อน้อมอุทิศไปให้แก่บุคคลผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้น ให้บุคคลผู้นั้นผู้นั้นเป็นผู้ได้เสวยผลบุญทั้งหลายที่เราได้กระทำบำเพ็ญและได้อุทิศแล้วนี้ หากแม้ท่านได้ทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากแม้ท่านได้สุขอยู่ก็ขอให้เป็นสุขเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่แหละคือการอุทิศ ด้วยจิตด้วยใจของเรา ตรวจน้ำจิตน้ำใจของเราเอง ใจนั้นเป็นความสำคัญเป็นความหนักแน่นเป็นความมั่นคงจิตใจนั้นเป็นสิ่งที่มีพลังอย่างมหาศาล จิตนั้นส่งไปได้ทุกที่ ถ้าเราส่งไปในที่ดี มันก็นำความสุข มาสู่เรา ถ้าเราส่งไป ในที่ไม่ดีมันก็นำความทุกข์มาสู่เรา เพราะฉะนั้นสุขหรือทุกข์ก็ล้วนแต่จิตดวงนี้แหละไปไฟฟ้าเอาเข้ามา แต่จิตของปุถุชนนั้นน่ะ ด้วยอำนาจแห่งโมหะความลุ่มหลง ก็มักจะไปไฟฟ้าเอาแต่ สิ่งที่ไม่ดีไม่งามเข้ามาครอบงำจิตใจจิตใจก็เลย จมอยู่ในกองทุกข์จมอยู่ในความเศร้าหมองเดือดเนื้อร้อนใจ กุ้มอกกุ้มใจฟุ้งซ่านหงุดหงิดวิตกกังวลไปต่างๆนานา แต่ละจิตดวงนี้ไปไฟฟ้าเอาเข้ามาไปฟ้านเอาเข้ามาไปเก็บเอาเข้ามาเป็นอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่มาครอบงำจิตใจมาแผดเผาจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสของเราเราท่านทั้งหลายไม่ควรจะตั้งตัวอยู่ในความประมาทเพราะถ้าเราตั้งตัวอยู่ในความประมาทเมื่อไหร่แล้วจิตนั้นมันก็จะพาไป กอบโกยเอากองทุกข์เข้ามาสู่ตน เมื่อเราไม่ปรารถนาทุกข์ จิตดวงนี้จึงจำเป็นจะต้องอบรม ฝึกฝนขัดเกลา ถ้าเราฝึกฝนอบรมขัดเกลาจิตดวงนี้ดีแล้ว พระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้ว่าอย่างไรท่านกล่าวไว้ว่าจิตตังดันตังสุขาวะหั่ง จิตที่อบรมดีแล้วย่อมนำสุขมาสู่ตนเห็นไหม ไม่มีใครหยิบยื่นแม้ให้แก่เราดอกจิตดวงนี้แหละเป็นผู้ไฟฟ้าเอาเข้ามา กอบโกยกองสุขเข้ามาสู่ตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นสุขหรือทุกข์ก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมา จากจิตใจดวงนี้ทั้งนั้นแหละจิตเป็นใหญ่ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสรรพสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ ขึ้นอยู่กับใจทั้งนั้น ในพุทธศาสนาเราธรรมะทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ จะมากมันน้อยขนาดไหนก็ตาม ก็ล้วนแต่เป็นเส้นทางรวมเข้ามาสู่จิตสู่ใจทั้งนั้นเหมือนกับแม่น้ำ แม่น้ำจะมีเยอะแยะมีหลายหลายหลายสายก็ตามเด้อ แต่ที่สุดแล้วแม่น้ำทั้งหลายเหล่านั้นก็ไหลไปรวมอยู่ในท้องทะเลมหาสมุทรทั้งนั้น ธรรมะทั้งหลายเช่นกันที่เราประพฤติปฏิบัติ ไม่ว่าจะภายนอกหรือภายใน ที่บอกว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ ล้วนแต่รวมเข้าสู่จิตสู่ใจดวงเดียวเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นการอบรมจิตอบรมใจดวงนี้ได้ดีแล้ว ทุกสรรพสิ่ง ล้วนแต่สำเร็จได้ด้วยใจดวงนี้ก็เมื่อจิตใจดวงนี้ได้รับการอบรมดีแล้ว สรรพสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นสรรพสิ่งทั้งหลายที่เป็นสิ่งที่ดีงาม ก็นำความสุขมาสู่พวกเราทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านทุกคนในสภาพอัตภาพของความเป็นปุถุชนแล้ว อย่าพากันประมาทนอนใจในชีวิตของตนเองอย่าปล่อยวันเวลาให้หมดไปกับความเพลิดเพลิน ในกามคุณทั้งหลาย ในเรื่องของโลกทั้งหลาย มันมีสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น มันล้วนแต่สร้างความยุ่งเหยิงวุ่นวายขึ้นมาในชีวิตของเราทั้งนั้น มันไม่ได้สร้างความ สุขสงบขึ้นมาภายในชีวิตของเราเลย มีแต่ความหิวกระหายไปเรื่อยเรื่อยมีแต่ความดิ้นรนทะเยอทะยานไปเรื่อย ตลอดชีวิต ก็มีแต่ความดิ้นรนทะเยอทะยานไปตามกระแสของโลกหรือกระแสของกามคุณทั้งหลาย แล้วเราจะมีโอกาสได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริงได้อย่างไร เหมือนกับชีวิตเรามีแต่วิ่งอยู่ตลอดเวลา แล้วเราจะรู้จัก ความสบาย จากความอยู่เฉยๆได้อย่างไร เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มี ที่เราจะวิ่งขวนขวายแสวงหาความสุขตามที่เราคาดหมายว่าถ้าเราไม่ได้สิ่งนั้นมาเป็นอย่างนั้นได้อย่างนู้นได้อย่างนี้เราจะมีความสุข เราก็มีแต่ความดิ้นรนทะเยอทะยาน ไปตามกระแส ของการของกิเลสที่มันผลักดันอยู่ภายในจิตในใจของเรา แต่วิ่งออกไปขนาดไหนมันก็มีแต่ความเหนื่อย มีแต่ความเร่าร้อน แต่ถ้าเราหันเข้ามาหา ตัวจิตเอง โดยการอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบ อยู่ที่ไหนก็มีการภาวนาบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธกำกับจิตไว้เรื่อยไป จะอยู่ในรถอยู่ในเรืออยู่ในบ้านอยู่ในป่าอยู่ในวัด ก็หมั่นภาวนาบริกรรมพุทโธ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 ไว้เท่านั้นด้วยความมีสติ คือระมัดระวังควบคุมจิตให้มันอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธไว้ เมื่อเราหมั่นทำอยู่บ่อยเข้าทำมากขึ้น เราก็ค่อยๆมีความคุ้นเคยกับการบริกรรมภาวนา เมื่อเรามีความคุ้นเคยต่อการบริกรรมภาวนาการภาวนาของเราก็เริ่ม สบายสะดวกสบายและง่ายแหละ ใหม่ๆก็เพียงแค่นึกพุทโธ สองคำเท่านั้นน่ะ บริกรรมเพียงแค่สองคำนี้แหละ แป๊บเดียวมันนู่นจิตมันวิ่งออกไปนู่น ไปอยู่ในนรกจกเปรตที่ไหนไปอยู่ในพรหมโลกที่ไหนแล้ว พอหันกลับมาบริกรรมพุทโธพุทโธได้สองสามคำไปนู่นไปนู่นอีกแล้วไปบ้านนู้นบ้านนี้แล้วไปหาคนนู้นคนนี้แหละเนี่ย นั่นแหละมันก็เลยมีรู้สึกเหมือนว่ามีความยาก ก็เพราะความไม่คุ้นเคยของเราแต่เมื่อเราทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ยิ่งแล้วเราก็เริ่มมีความคุ้นเคยในการภาวนาบริกรรมพุทโธพุทโธจิตก็อยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธได้อย่างต่อเนื่อง ยาวนานมากขึ้น เมื่อจิตอยู่กับพุทโธพุทโธได้อย่างยาวนานต่อเนื่องมากขึ้นอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่ครอบงำอยู่ภายในจิตในใจของเราให้ฟุ้งซ่านไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายไป มันก็จางออกไปจางออกไปเราก็สัมผัสถึงความเบาถึงความสบายอกสบายใจแล้ว นี่แหละเราจะเจอเราจะสัมผัสกับความสุขที่แท้จริง ก็สัมผัสอยู่ที่จิตของเราเองร่างกายของเราได้เพียงแค่ความสะดวกความสบายจะไม่ได้ความสุขหรอก ความสุขต้องเกิดขึ้นอยู่ที่จิต ร่างกายนั่นคือกองทุกข์ นับตั้งแต่วันเราเกิดมาแล้ว ทุกข์จากความหิวกระหายเราก็เลยต้องไปกิน กินเพื่อบรรเทาทุกข์จากความหิวกระหาย หนาวก็ทุกข์เราก็ต้องบรรเทาด้วยการนุ่งห่มร้อนก็ทุกข์เราก็ต้องบรรเทาด้วยการอาบน้ำ ง่วงเหงาหานอนก็เป็นทุกข์เราก็ต้องบรรเทาด้วยการหลับนอน ขับถ่ายก็เป็นทุกข์เราก็ต้องไปบรรเทาด้วยการขับถ่าย นั่งก็ทุกข์เราจึงต้องบรรเทาด้วยการยืนยืนก็ทุกข์เราก็ต้องบรรเทาด้วยการเดินเดินก็ทุกข์เราก็ต้องบรรเทาด้วยการนอน เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเราตั้งแต่วันเกิดมาจนถึงทุกวันนี้อยู่ด้วยการบรรเทาทุกข์ ที่มันบีบคั้นอยู่ภายในร่างกายของเราเท่านั้นเนี่ย จนกระทั่งวันไหนที่เราไม่สามารถ บรรเทาทุกข์ที่มันบีบคั้นอยู่ได้แล้ว วันนั้นจะเป็นวันสุดท้าย ของชีวิตร่างกายนี้ แต่ในขณะที่เราบรรเทาทุกข์จากร่างกายที่มันบีบคั้นอยู่นั่นแหละเราก็พร้อมที่เอาร่างกายของเรามาเป็นเครื่องมือในการอบรมจิตอบรมใจของเรา ด้วยการภาวนา พุทโธพุทโธพุทโธขึ้นไปเรื่อย แล้วต่อไปเราจะสัมผัสกับความสุขที่แท้จริงที่พระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขังเนี่ยมันอยู่ที่นี่ความสุขไม่ได้อยู่ที่ยอดไม้ใบหญ้าความสุขไม่ได้อยู่ที่คนนู้นคนนี้ แต่ความสุขมันอยู่ที่จิต ดวงนี้แล้วเราอยู่ที่ไหนจิตมันก็อยู่ด้วยไปที่ไหนจิตก็ไปด้วย เพราะนั้นจะอยู่ที่ไหนไปที่ใดมันก็ภาวนาได้ทั้งนั้นบริการได้ทั้งนั้นเพราะที่ที่นั้นล้วนแต่มีจิตอยู่ด้วย เราก็ภาวนาอบรมจิตอบรมใจของเราได้ทั้งนั้น เมื่อพวกเราทุกท่านทุกคนพากันน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติหมั่นภาวนาอยู่เป็นเนืองนิดแล้ว จิตดวงนี้แหละจะเป็นผู้นำสุขมาสู่เราได้อย่างแท้จริงชีวิตของพวกเราก็จะประสบสัมผัสแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ เอาส่งพวกนี้มา อุ้ยเบิดเอา รับพรนะรับพรอย่าอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัยสตุมันเตภวัตวันตารายโย หิ ติคายโยโก ภวะอภิวาทนาเส สนิจังวุธา ปจายโน จายตาร ธรรมา ทันติอายุวานโน สุขัง ปาลังอายัญจักโคดาขินาดินา สังฆามิสปฏิทิตา เดคารตังหิตายาสาทานาโสอุปกัมปติ โส ยติธัมโมจายานิดาสิโต เป ตานาปูชาจักตาอุรารัง ภารัญจาปิโคนามาโนนปฏินัง ตมเหหิปุญญังปาสุตังอานันปะคันติภวตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สัมภาพุทธานุภาเวปนายสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวทนายสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวทนาย สทาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน